สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววริษาอ้นอุ่นนะคะ รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองสองศูนย์สองศูนย์ ค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมาทำข้อหมุนเบาะกันนะคะ หน้าตาก็เป็นประมาณนี้เลย โอเค เรามาเริ่มทำกันดีกว่า File New เปิดหน้าใหม่ขึ้นมา โอเค ไปที่ Sketch นะคะ เลือก Front Plane ค่ะ อ่า เราจะมาวาดวง เราจะมาวาดสี่เหลี่ยมกันก่อน Center Rectangle ค่ะ วาดสี่เหลี่ยมออกมารูปหนึ่ง โอเค แล้วเดี๋ยวเรามากำหนดขนาดกัน เลือกไปที่ตัวกำหนดขนาดนะคะ เอาความกว้างสิบ โอ้ ลืมเปลี่ยนให้เป็นหน่วย ลืมเปลี่ยนให้เป็นหน่วยมิลค่ะ เราเปลี่ยนหน่วยกันก่อนดีกว่าค่ะ เปลี่ยนให้เป็นหน่วยมิล โอเค อย่าลืมนะคะไปที่ Front Plane Center Rectangle อ่า สร้างสี่เหลี่ยมมาอันนึง โอเค แล้วเราก็มากำหนดขนาดกัน กว้างยาวสิบค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเอง สิบ โอ้ มูมี่น่ารักค่ะ ค่ะ กว้างยาวสิบ โอเค แล้วเราก็ซูม ซูมเข้าไปใกล้ๆเลย ขยับเข้ามาหน่อย มันไกลไปมากๆเลย โอเค ต่อมาเราจะมาทำวงกลมกันนะคะ อ่า รัศมีสี่ค่ะ จะได้เส้นผ่าศูนย์กลางแปดนั่นเอง โอเค เรียบร้อย อ่า ต่อไปเราจะมา extrude กันนะคะ โอเค extrude ไปที่ extrude นี่ค่ะ ค่ะ อ่า extrude ออกมาเท่าไหร่นะ ยี่สิบมิลลิเมตรค่ะ โอเค enter ค่ะ แล้วเราก็ตัดด้านนี้ออก แล้วคำสั่ง extrude cut ค่ะ ตัดด้านไหนออกก็ นั้นออกเลย โอเค เรียบร้อย ไหนดูซิ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาย่อหน่อย ต่อมาเราจะมาสร้างชิ้นข้างล่างกันนะคะ เราจะเลือกไปที่ด้านขวา right นั่นเอง โอเค อ่า เราจะสร้าง center line ก่อนค่ะ ที่จุดตรงกลาง สเก็ตแล้วก็ center line นะคะ จุดตรงกลาง ฉันจะสร้างขึ้นมา เจ็ดจุดห้า มิลค่ะ เจ็ดจุดห้า โอเค แล้วก็จะสร้างไปทางซ้ายและขวาอีก เจ็ด มิลค่ะ ด้านละเจ็ดเลย เจ็ด ค่ะ ก็อีกฝั่งหนึ่งก็เจ็ดเหมือนกัน เจ็ดมิล อ่า เพื่ออะไร เพื่อเป็นตัวอ้างอิงนะคะ อ่าลองซูมเข้าไป นี่ค่ะ ลากลายขึ้นไป ขึ้นไปตัดนี่เลย เป๊ะ เส้นที่หนึ่ง และลายจากตรงนี้ เส้นที่สองค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะวาดวงกลมตรงกลางนะคะ รัศมีสี่ค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลางแปด โอเค สี่นะคะ เรียบร้อย แล้วก็เราจะมาวาดครึ่งวงกลมกันค่ะ โดยใช้คำสั่งนี้เลย Center Point Arc นะคะ ค่ะ อ่า เอาเลย กดไปที่จุดตรงกลางค่ะ นี่สร้าง เจ็ด ฝั่งนี้จนถึงฝั่งนี้ค่ะ อ่า ผิดด้าน ใหม่ค่ะ ตรงกลาง โอเค ได้แล้ว ค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมากำหนดขนาดกันก่อนค่ะ ขนาด ตรงนี้ถึงจุดนี้ เจ็ดจุดห้า ค่ะ เรียบร้อย ไดมิเตอร์ แปด ค่ะ แล้วก็ diameter วงใหญ่ค่ะ สิบสี่ ค่ะ โอเค กำหนดขนาดเสร็จแล้วเรามา extrude กันดีกว่าค่ะ ค่ะ ไปที่ extrude เลย extrude นะคะ อ่า เลือกตรงนี้ที่เราจะดึงกัน จบที่คำสั่ง extrude ค่ะ เราจะดึงเป็นระยะทาง สาม มิลลิเมตรนะคะ โอเค อืม สาม มิล โอเคค่ะ อ่า ดึงไปทางด้านในนะคะ โอเค กดโอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมา อ่า ได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ ต่อมาเราจะมาลบมุมค่ะ ฟิลเลตกันค่ะ ค่ะ ลบมุม ขยาย ตัวชิ้นล่างนะคะ เราจะลบมุมเป็นขนาดรัศมี สาม มิลลิเมตรค่ะ เลือกตรงที่จะลบเลยค่ะ นี่ค่ะ ลบหมดหรือยัง ดูดีๆแล้วนะคะ จุดนี้ยังไม่ โอเค เสร็จแล้วกด enter เลยค่ะ อ่า ลบมุมข้างล่างได้หน้าตาแบบนี้ ต่อไป เราจะลบมุมทางด้านบนกันค่ะ ทางด้านบนเราจะลบมุมฟิลเลตหนึ่งมิลค่ะ โอเค หนึ่งมิล เลือกให้ครบนะคะ ชึบ ตรงนี้ยัง โอเค แล้วอย่าลืมตรงกลางด้วย โอเค เรียบร้อยค่ะ หนึ่งมิล ค่ะ รูปร่างหน้าตาของข้อหมุนเบาะของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณที่รับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ